นี่นะคะคือต้นคริสต์มาสที่เราจะทำ
Way I'm in motion. Let's go to the ocean.
เนี่ยสวยงา
Let's go outside.
ม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจาจังนะคะ ที่ช่อง Okusanlife เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแต่งตัวอย่างนี้ พอดีค่ะทุกคนจะเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ ออกกำลังกายมันก็จะสดชื่นอะไรนิดนึงนะคะ แล้วเราก็แบบนึกครึ้มแล้วก็หยิบกล้องวิดีโอออกมาอัดวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นอันนี้ชุด นี่คือไม่ใช่ชุดนอนนะคะ ทุกคนนี่คือเสื้อคลุม โคจังซื้อให้อีกแล้ว โคจังบอกว่ามีความสุขเวลาเห็นเราแต่งอะไรฟรุ้งฟริ้ง <laughs> อ่ะให้ดูนิดนึงนะคะว่าน่ารักขนาดไหนนี่ซื้อมาฉันซื้อมามันเป็นเสื้อคลุมทุกคนคือเป็นเสื้อคลุมแบบหน้าหนาวใส่ในบ้านอะไรเงี้ยดูดูตรงกระโปรงแบบเป็นแบบ เป็นชายชายพลิ้วๆอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เห็นปะ ธีมเจ้าหญิงเบลอะไรอย่างงี้นะคะ รู้สึกเหมือนเราเป็นซานตาคลอสยังไงชอบกลนะคะ เข้าสู่เดือนของเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ คริสต์มาสนะคะก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะคะของชาวคริสต์ทั้งหลายนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่เราถือว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นวันที่เราเฉลิมฉลองนะคะ วันนี้นะคะจาก็เลยมาแบบจะตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ คือแบบว่าให้ในบ้านมันมีกิจกรรมอะไรแบบสนุกสนานนั่นเองนะคะ คือเราต้องสู้ไงทุกคนจะบอกว่าแลบโคจังนะคะ โคจังตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งก่อนจ่าอีกโคจังนะคะ อ๋อ อุ๊ย เฮ้ยน่ารัก ดูสิคะ คริสต์มาสนะคะ Merry Christmas ค่ะ ไหนหันมาดูสิ โอ้โห คอมใหม่สีแดงเลย สีแดงนี่นะ ไหนมาดูตรงนี้สิ โอ้โหโคจัง Christmas tree โคจังมา Christmas tree ด้า ว้าว แล้วก็มีอันนู้นด้วย Merry Christmas แล้วนะคะ มีหมวกซันต้าด้วยนะ อุ้ยตรงนั้นตรงนั้น แว่นตาคุณลุงซันต้า นั่งทำงาน สนุกสนานเขาละ โอเคนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนดูดิ ห้องเขาน่ารักขนาดนี้เราก็ต้องสู้ถูกไหมทุกคนเรากลับไปที่ห้องของเราทำต้นคริสต์มาสกันต่อเลยค่ะ ไปกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจาก็ยอมแพ้ไม่ได้จากก็ขออย่างน้อยๆ ขอให้ที่บ้านเรามีต้นคริสต์มาสสักหนึ่งต้นก็ยังดีนะคะ ไม่อยากซื้ออะไรที่เราจะต้องเสียเงินมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยจากก็เลยไปซื้อของต่างๆนะคะ จากไดโซมานะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็หมดไปไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคนประมาณแบบ หนึ่งพัน เยนนะคะ โดยทั่วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจะทำต้นคริสต์มาสยังไงนะคะ ทั้งๆที่จะไม่มีต้นคริสต์มาสด้วยซ้ำ นี่คือขาตั้งกล้องนะคะ ซึ่งจาเนี่ยเอามา adapt ขาตั้งกล้องอันเนี้ยจาเอามาเปลี่ยนเป็นโคมไฟอย่างที่ทุกคนเห็นจาก็จะมีโคมไฟติดอยู่ ซึ่งมันสวยมากมันเข้ากับห้องมาก แต่ว่าจาก็จะเอาขาตั้งกล้องอันนี้มาทำเป็นต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นสามเหลี่ยมไปสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะคิดว่ามันก็เอามาทำเป็นต้นคริสต์มาสได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนอะโมบายแขวนพี่จ๋านะคะ พี่จ๋าไซตามะส่งมาให้จาน่ารักไหมพี่จ๋ารู้ว่าจะชอบนะคะ จริงๆแล้วโคจังอะยึดไปที่แลบแล้วเรียบร้อยแล้วจาก็ไปจกกลับมานะ คือไม่ได้ต้องมีคือเป็นของที่ฉันจะเอาไว้ในบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำต้นคริสต์มาสกันนะคะ นี่นะคะคือต้นคริสต์มาสที่เราจะทำเนี่ยค่ะจาก็ทับทาบไว้แล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ของทั้งหมดนี้ซื้อมาจากร้านร้อยเยนนะคะ อันนี้ก็แบบสามสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นี่นะคะ มีเป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ สีแบบสวรรค์ความบริสุทธิ์อะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วต้นคริสต์มาสควรจะเป็นสีเขียวใช่ไหมทุกคน แต่ว่าจะอยากได้ต้นคริสต์มาสที่มันเป็นสีแบบแบบอย่างนี้ดีกว่าทองทองอยากให้มันแบบเข้ากับห้องอะไรเงี้ยนะคะ อ่า ก็เลยขอเป็นสีนี้ดีกว่า จาก็เลยไปซื้ออย่างนี้มาค่ะเนี่ยที่พันอย่างเงี้ยนะที่ตกแต่งอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อมาสี่อันแล้วเดี๋ยวจาก็จะมาพันรอบอันนี้นะคะ ให้กลายเป็นต้นคริสต์มาสของเรานะคะ แล้วก็มีพวกที่แขวนอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นปะเป็นสีสีแล้วก็เป็นสีแดงที่แทนลูกแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีสีเทาด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะอยากได้เยอะกว่านี้ แต่ก็ยังไม่รู้จริงๆอยากได้สีเขียวด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองขอลองตกแต่งตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีขึ้น แล้วเดี๋ยวจาก็ค่อยแบบว่า
あ、はい。
โคจังแปรงฟันเดินผ่านไป แล้วแล้วเดี๋ยวจาก็กล่าวว่าอ่ะเดี๋ยวถ้าหากว่ามันสวยหรือว่าดูดียังไง ค่อยแบบเติมอีกทีนะคะ เพราะว่าเรายังมีเวลาเนาะก่อนถึงวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งของพวกนี้ไม่แพงทุกคนก็ร้านร้อยเยนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็แบบสามสิบบาทสามสิบบาทอะไรเงี้ยเห็นไหมโอ้โห สวยงาม เป็นคนสวยหนึ่งวันอู้ใครมาโคจังยืนมอง
どうなるの？
แต่จังคริสต์มาสทรีสคุตรุ
知ってる。
โคจังโมする
うん、見てる。
見てる
うん。
โคจังอยู่นอกกล้อง
どんな感じなんだろう。うん。
うん、ここ
うん。ちゃんと作って作って。うん。うん。もうちょっとこうだったな。
ちょっとなんかまだあるよ。
うん、まだあるからね、こうやってやった方がいいんじゃない？うん。
เห็นไหมทุกคนท่อนบนมันก็ดูแบบดูเป็นพุ่มๆแล้วนะ
次がこれ。まだいっぱいある。
うん、まだいっぱいあるよ。やる？
あ、これで終わった。うん、ここら辺は大きいね。なかなか難しい。
難しくない。
これならツリー買った方が安かったね。これ、これなら throw away するんでしょ。
Throw away しないよ。
うんと。
これ we can use in New Year also.
うんと。
Remove and decorate our home in other
うん。
place.
ちょっと、あ、いいか。
来ないよ。ก็เป็นสามเหลี่ยมนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยคริสต์มาสทรีนัตเตรุ
ちょっとダウン全部しようか。はい、オッケー。この辺とか。はいし。
ここに。
はい。
เดี๋ยวเรามาเหน็บเจ้าคลิปอันนี้กันนะคะทุกคนนี่นี่ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเกี่ยวไปเอาเกี่ยวยากเหมือนกันเนาะ เกี่ยวยังไง เกี่ยวงี้โหเดี๋ยวแน่
うん。
เนี่ยเห็นไหมแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเกี่ยวกับตรงนี้นะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้มะ try してみる。
Hold up, I am on my way.
ほら簡単
I'm in motion.
かわいい。嬉しい こだ一緒
Let's go to the ocean.
しよう。
うん。
Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
แบบ อ่ะ
It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family,
上 にあ りピカピカの。ね、ピカピカのね、の
making angels in the sand, you and me.
柔らかいよ。
Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this
はい、最後のよー。
in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a
はい、เสร็จแล้วนะคะ
blanket with the skyline painted in blue.
น่ารักแล้วนั่นอะไรอะอียอ
Ooh,
อะ
that's what we do.
เอาอียอออกไป คิดว่าจะต้องเติมข้างล่าง I think if we have more moto Christmas tree นะนารุเน่
うん、これで enough じゃない？
ฮะ本当
うん。
ตอนนี้นะคะทุกคนก็มาถึงเช้าวันใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่ทุกคนดูคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะ จะเห็นว่าต้นคริสต์มาสเราอะมันดูหลอมแหลมอะทุกคนแต่ก็เลยไม่สบายใจนะคะ ก็เลยไปซื้อมาเพิ่มเห็นปะไปซื้อมาเพิ่มอีก สี่ร้อย เยนนะคะ อีก สี่ เส้น แล้วก็ เอ่อตัวห้อยๆสีเขียวนะคะ อีกหนึ่งกล่องก็คือเพิ่มทั้งหมดเนี่ยประมาณเพิ่มมาอีกห้าร้อยเยนนะคะ ก็เลยได้ต้นคริสต์มาสที่มันดูฟูแล้วก็ดูเต็มมากขึ้นนะคะทุกคนซึ่งจะชอบมากอยากจะบอกว่าแบบมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นต้นคริสต์มาสอันนี้มากๆนะคะอยากจะบอกว่ามันไม่มีไฟใช่ไหมจาก็เลยแบบอยากจะติดไฟเข้าไป แต่ถ้าเราจะซื้อไฟที่เป็นหลอดไฟพันๆก็เปลืองเงินนะคะ ดังนั้นเราก็มีหลอดไฟที่เป็นของตัวเองอยู่แล้ว ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองมาเปิดไฟกันดูทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบแบบมีแอปอยู่แล้วนะคะ ในมือถือเอาให้ดูนี่นี่มันเป็นพลาสติกอย่างนี้นะคะ คือเนี้ยจะเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วละเจ้าตัวหลอดไฟอันเนี้ย แล้วจากก็มี plan จะซื้อ gadget ของเขาอีกหลายๆอย่างนะ ซึ่งดีมากเลยอะยี่ห้อเนี้ยชอบมากนะคะจากก็จะเปิดไฟอะทุกคนดูข้างหลังดีๆนะ มันอาจจะไม่ค่อยโฟกัส นั่นมาแล้วเห็นไหมคะ นี่ไฟของเรามาแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดเอ่อหน้าต่างนะคะ สวยอะตื่นเต้น ปิดหน้าต่างแป๊บ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้สวยเนาะ สวยมากเลย เนี่ยสวยงาม เฮ้ย สวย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 ถือว่าเป็นเทศกาลที่แบบโอเคเลยนะคะ หลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยรวมๆแล้วอ่ะมันก็หลายบาทใช่ไหมแล้วเราก็สามารถแบบซื้อต้นคริสต์มาสที่มันเป็นต้นคริสต์มาสแบบพลาสติกได้อะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกจากนะทุกคนคือมันอย่างนี้ทำไมจะถึงต้องซื้อแล้วเอามาพันเองเพราะว่าจะรู้สึกว่าพอผ่านคริสต์มาสไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องหาที่เก็บต้นคริสต์มาสอันนั้นอีกซึ่งมันก็ไม่ได้มีที่อะไรมากมายขนาดนั้นนะคะโอเคไหนๆเดี๋ยวมันก็จะเป็นวันคริสต์มาสแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยพอหมดเทศกาลคริสต์มาสเจ้าก็สามารถแกะพวกนี้ค่ะเนี่ยแกะพวกนี้ออกมาแล้วก็เอามาประดับนะคะรับวันปีใหม่ได้เหมือนกัน ก็อันนี้ที่จะคิดไว้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างนี้มันน่าจะคุ้มกว่าแล้วมันก็ดูใช้งานแบบได้หลากหลายมากกว่านะคะในราคานี้อะไรประมาณนี้นะคะ จาก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะลุกขึ้นมาทำต้นคริสต์มาสของตัวเองหรือว่าลุกขึ้นมาตกแต่งบ้านในแบบในเทศกาลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันใหญ่ไปใช่ไหมก็แบบ หักพวกอย่างเงี้ยพวกขวดพวกอะไรอย่างเงี้ยมาพัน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 เป็นทำเป็นต้นคริสต์มาสแบบขนาดจิ๋วๆก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยทุกอย่างมันอยู่ที่ดีไซน์อะทุกคนมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยต้นคริสต์มาสจะต้องเป็นทรงกรวยอย่างเดียวมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวอย่างนั้นนะเราก็ต้องดูงบประมาณเราด้วยจ้าก็สไตล์จานะจะทุกอย่างจะไม่แพงแล้วก็จะใช้เงินที่น้อยมากนะคะนี่คือสไตล์เรานะคะก็เอาเป็นว่าหวังว่านะคะหลายคนนะคะจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะก็ยังไงวันนี้นะคะจะขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ใครบูลลี่ต้นคริสต์มาสเรานะ ไม่ได้นะเราตั้งใจทำเนาะ โอเคมาโอเคค่ะโอเคค่ะไปแล้วค่ะ